สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่บ้านยุคไอทีจะมาแนะวิธีการพับเสื้อยืดนะคะ ให้มีหน้าผ้าเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับ ใครที่รับจ้างทำซักรีดนะคะ วิธีทำง่ายๆเลยเรา จับชายเสื้อนะคะ ทั้งสองข้างแล้วก็สลัดให้ผ้าตึงเสร็จแล้วก็ คว่ำเอาด้านที่เป็นด้านหน้านะคะ วางลงกับโต๊ะรีดผ้านะคะ อันนี้เป็นการพับนะคะ เมื่อ วางเสร็จแล้วก็จัดผ้าให้ตึงนะคะ พับทั้งสองข้าง เข้ามานะคะ จัดผ้าทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็ถ้าแขนเสื้อมันยาวเราก็พับแขนเสื้อเข้าค่ะ ก่อนจะพับอย่างนี้ก็ ใช้มือด้านซ้ายนะคะ แบ่งให้ ผ้าเท่ากันนะคะ ด้านบนด้านล่างเท่ากัน นี่เสร็จแล้วค่ะหนึ่งตัว ทำง่ายๆนะคะ ทำไมเราจะทำให้เสื้อแต่ละตัวมันพับออกมาแล้วสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เสื้อแต่ละตัวมันจะมีลักษณะของผ้าไม่เหมือนกัน นี่ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดที่เป็นผ้าบางๆ ก็จะ พับยากกว่าตัวแรกนะคะ ตัวแรกจะเป็นเสื้อโปโลที่เป็นผ้าหนา อันนี้เราก็จัดผ้าเหมือนเดิมนะคะ พับเข้ามาค่ะ นี่ด้านล่างต้องใช้มือจัด ให้ผ้ามันเรียบเลยนะคะ พับเข้าพับแขน ทั้งสองข้างเท่ากัน จัดขนาดของหน้าผ้านะคะ เราใช้วิธีสังเกตนะคะ ถ้าเราพับบ่อยๆเราจะรู้ เสร็จแล้วก็พับครึ่งนะคะ วางผ้าเห็นไหมคะสองตัวแรกก็หน้าผ้าเท่ากัน อันนี้ อีกตัวก็เหมือนกันนะคะ สลัดผ้าทุกครั้งนะคะ ให้ผ้ามันตึง เสร็จแล้วก็จัดผ้านะคะ ใช้มือจัดผ้าให้เรียบเลยนะคะ พับข้างเข้ามาค่ะ ถ้าไม่เรียบจัดใหม่นะคะ ใช้มือรูดนะคะ แผ่นล่างของเสื้อนะคะ พับแขนเสื้อเข้า สองด้านทำเหมือนกันนะคะ จัดผ้าอย่าให้มันผ้ายับนะคะ ถ้าเราพับสวยบางทีไม่ต้องรีดเลยนะคะ เสื้อยืด พับครึ่งใช้มือซ้ายแบ่งผ้าให้เท่ากันแล้วค่อยพับนะคะ เทคนิคนี้ ทำมาตั้งแต่ตอนที่เปิดร้านซักรีดนะคะ ก็เลยสามารถที่จะ นำมาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่ต้องการที่จะรู้วิธีในงานด้านซักรีดนะคะ เห็นไหมคะ พับ เราต้องเปิดขึ้นมาดูว่าผ้าข้างล่างมัน ยับไหม ถ้ามันยับเราก็จัดการให้มันเรียบนะคะ ดึงผ้าให้เรียบตลอดนะคะ ขยับหน้าผ้า ให้เท่ากันค่ะ ส่วนบนที่ติดกับ คอเสื้อนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่เป็นชายเสื้อ ให้มันตรงกันนะคะ ถ้าแขนยาวเราก็พับเข้าอีกทีนึง จะสังเกตเห็นว่าแม่บ้านจะใช้ มือนะคะ จัดผ้าให้เรียบนะคะรีดด้วยมือ ถ้าเป็นการพับเสื้อเขาเรียกว่ารีดด้วยมือนะคะ เสื้อยืด เพราะว่าเสื้อยืดถ้าเราบางครั้งถ้าเรารีดมากๆมันก็ทำให้เสื้อมันยืดมันย้วยเสียทรงนะคะ เพราะว่าความร้อนจะทำให้ ผ้ามันยืดไปอีก ก็ไม่ต้องรีดบ่อย ใช้วิธีการพับนะคะ พับให้มันเรียบ วิธีนี้ แนะนำไปว่าโดยเฉพาะท่านที่ มีอาชีพในการทำร้านซักอบรีดนะคะ ถ้ารู้เทคนิคการพับเสื้อนะคะ เป็นเสื้อยืดทำให้หน้าผ้าเท่ากัน เวลาเราพับแพ็คนี่จะ เวลาแพ็คใส่ถุงไว้ให้ลูกค้านี่จะออกมาสวยมากนะคะ นี่อย่างตัวนี้ ถ้า แขนเสื้อมันสั้นนะคะ เราก็ไม่ต้องพับ พับเฉพาะตัวเสื้อให้หน้าเสื้อมันได้ขนาดเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ มันอาจจะบางทีก็หลายๆท่านก็อาจจะรู้เทคนิคนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องยากอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าถ้า เราจัดการจัดผ้านะคะสำคัญการพับ ผ้ายืดเสื้อยืด ถ้าเราจัดผ้าดีนะคะ จัดผ้าให้มันตึง มันก็จะ เวลานำออกมาใช้มันก็จะ ไม่ยับนะคะ อันนี้เป็นเสื้อกล้ามนะคะ เสื้อกล้ามขนาดของเสื้อมันจะตัวเล็กกว่านะคะ เราก็ไม่ต้องพับเข้ามากนะคะ พับเข้าไปนิดเดียว เพื่อเราต้องการให้หน้าผ้ามันเท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ เราก็พับไม่ต้องพับเข้าเยอะ ก็จะได้หน้าผ้าเท่ากันกับตัวอื่นนะคะ อันนี้จะเป็นการแนะนำในการพับเสื้อยืดก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาดูการพับเสื้อที่เป็นทรงอื่นกันนะคะ พับเข้ามาค่ะ ตอนนี้ไม่มีแขนนิดเดียวนะคะ เป็นแขนกระป๋องน่ารักน่ารัก แล้วก็ไม่ต้องไปพับตรงแขนนะคะ จัดเฉพาะตัวเสื้อ เป็นเสื้อยืดแต่ว่าเราต้องจัดให้ผ้ามันตึงนะคะ มันจะออกมาสวย เห็นไหมคะ หลายตัวแล้วผ้าเราก็จะยัง มีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ถึงไม่เท่ากันแบบมาก ขนาดความกว้างของหน้าผ้านะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อที่เป็นตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่แล้วก็พับเข้าเยอะๆนะคะ พับข้างเข้าเยอะๆ แล้วก็พับแขนเสื้อเข้านะคะ แขนเสื้อมัน ยาว แล้วก็พับเข้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็รีดเสื้อให้เรียบนะคะ ใช้มือรีดเสื้อให้เรียบ แล้วก็ พับครึ่งนะคะ เสื้อยืดเวลาเราเดินทางส่วนใหญ่ คนจะนิยมใช้เสื้อยืดนะคะ เพราะว่าถ้าเดินทางแล้วเราใช้เป็นเสื้ออย่างอื่นมันก็ ใช้เวลาในการพับนานมันอาจจะทำให้ยับได้นะคะอาจจะ เสื้อยืดมันจะ ไม่ค่อยยับ นี่ค่ะ เป็นทรงแบบไหนแล้วก็ พับแค่เราจัด สังเกตว่าการจัดนะคะ ให้เอาด้านหน้านะคะ คว่ำลงไปกับโต๊ะนะคะ ไปกับโต๊ะรีดผ้าเลยค่ะ จัดผ้าให้ตึงให้เรียบนะคะ เอามือรีดผ้านะคะ เขาเรียกว่าเอามือรีด ให้ผ้ามันตึงค่ะ แขนเสื้อยาวแล้วก็พับเข้าอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็พับครึ่ง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเราเอาแพ็คใส่ถุงไม่ให้ลูกค้านะคะ มันจะสวยนะคะ ดู เรียบร้อยนะคะ ถึงจะเป็นอยู่ในบ้านของเรานะคะ เสื้อผ้าของครอบคนในครอบครัวนะคะ เราก็พับเก็บแบบนี้มันก็จะ ดูเรียบร้อยนะคะ หยิบมาใช้ง่ายนะคะ เห็นไหมคะ การพับให้หน้าผ้าตรงสวยมีขนาดเท่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บ้านยุคไอทีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามชม งานแม่บ้านที่ได้นำมาแบ่งปันนะคะ ถ้าท่านไม่ต้องการที่จะพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ เพื่อรับคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ